พามาดู Yamaha Grand Filano Hybrid 2018 นะครับ ก็ อาการก็คันนี้คือเข้ามา service ใหญ่นะครับ ก็ มีอาการด้วยนะครับ ก็ มาดูชุดข้างครับ ชุดข้างนี่คือล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าซีลตัวหน้านี่คือรั่ว เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้เพราะว่าน้ำมันเยิ้มเลยนะครับ เปลี่ยนซีลตัวนี้นะครับ ซีลตัวนี้คือแท้เบิกศูนย์นะครับเปลี่ยนซีลข้อเหวี่ยงก่อนนะครับ แล้วก็มีไส้กรอง CVT ตัวนี้นะครับ ไส้กรอง CVT จะอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะครับอยู่ที่ตำแหน่งนี้ ของเดิมมันเนี่ยคือมันเปื่อยเลย มันเปื่อยไม่แน่ใจว่าหายไปไหนแล้วมันเปื่อยนะฮะ มันเปื่อยไปเลยนะครับ ก็เปลี่ยนตัวนี้แล้วก็มีเปลี่ยนไส้กรองอากาศแท้นะครับ แท้เบิกศูนย์อะไรแท้เบิกศูนย์ทุกชิ้นนะครับ นี่ของเดิมเป็นอย่างนี้เละนะครับรถวิ่งไม่ออกนะครับอืด แล้วก็มีคลัตช์นะครับ คลัตช์เนี่ยนี่คลัตช์นี่เบิกใหม่นะครับ เบิกแท้เบิกศูนย์นะครับ นี่แท้เบิกศูนย์ยามาฮ่าอะไรเป็นแท้เบิกศูนย์ทุกชิ้นนะครับรับประกันได้ครับ นี่นะมันเต็มๆนี่มาดู นี่นะ Grand Filano ครับ 2018 ไฮบริดนะครับนี่ไหม แผ่นคลัตช์มันจะบางอย่างนี้นะ นี่มันจะบางอย่างนี้เลยนะครับรถวิ่งไม่ออก รถอืดนะครับบิดเครื่องเสียงดังนะครับ แต่รถไม่ล้อไม่หมุนครับรถไม่มีแรงครับรถเรามีความเหนื่อยสงสารรถนะครับ นี่เดิมๆมันจะหนาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนยกชุดทั้งรังคลัตช์ทั้งรังเลยนะก้อนสามก้อนนะครับ ก็คือข้างในเนี่ยมันจะมีส่วนต่างเรื่องของสปริงเรื่องของยางเรื่องของแกนพวกเนี้ย ถ้าเปลี่ยนมายกชุดก็เคสบายใจนะแต่ถ้าเปลี่ยนเฉพาะสามถ้าจะ save ก็เปลี่ยนเฉพาะคลัตช์อย่างเดียวก็ได้เหมือนกัน แต่ว่า ผมเปลี่ยนอย่างนี้เลยเพราะราคามันต่างกันไม่กี่ร้อยบาทนะครับ แล้วก็มาที่อุปกรณ์อย่างอื่นเราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ อย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรเดี๋ยวตัวนี้อัดจระบีให้นะครับแล้วก็สายพานนี่ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนใหม่มาแต่ว่าเป็นสายพานเทียมแต่ไม่เป็นไรครับก็ยังใหม่อยู่ยังใช้ได้ ฝั่งนี้ก็โอเคอยู่เดี๋ยวอัดจระบีให้ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เซ็ตทุกอย่างให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเฟืองท้ายเปลี่ยนผ้าเบาะนะครับเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ โอเคเดี๋ยวจัดการให้เลยครับคันนี้ครับใครที่มีปัญหานะครับ Grand Filano มีปัญหาบ่อยมากนะครับ ด้านข้างเนี่ยมันต้องเปลี่ยนคลัตช์กับทุกคันเลยนะครับ ก็ใครสนใจเชิญได้แล้วกันครับ รถผู้หญิงครับแม่ผู้หญิงที่ใช้ Grand Filano เนี่ยไม่ใช่แค่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเฟืองท้ายอย่างเดียวทุกเดือนทุกปีไม่ใช่นะครับ มันจะมีอย่างอื่นที่เสียด้วย ถ้าเป็นอาการที่แบบบิดอืดเสียงดังบิดแล้วไม่ไปบิดแล้วแบบ รู้สึกแบบรถอืดไม่เหมือนเดิมเนี่ย เตรียมไว้เลยครับ ชุดนี้ประมาณ เนี่ยนะฮะชุดนี้ประมาณ เตรียมไว้ประมาณ 3,000นะครับประมาณนี้ไม่รวมสายพานถ้าเตรียมสายพานแล้วก็น่าจะมีประมาณ 3,000 กว่าบาทโอเคนะครับตามนี้เลยพร้อมล้างชุดค่านะครับสวัสดีครับเอฟวายและต่างชาติปัจจาราสวัสดีครับ